สวัสดีแฟนๆฟุตบอลทุกคนเลยครับ กลับมาเจอกันในช่อง YouTube ของเราในค่ำคืนที่วันนี้มีบอลรอบชิง ลงการแข่งขันกันนะครับ ก็คือทางฝั่งของคอนเฟอเรนซ์รอบชิงครับ ระหว่างโรม่าของโชเซ่ มูรินโญ่เจอกับเฟเยนูร์ดรอตเตอร์ดัม นะครับ ปกติเนี่ยมันจะมีแค่ยูโรปาลีกกับแชมเปี้ยนส์ลีกใช่ไหมฮะ ปีนี้มันมี สาม ถ้วยยูโรปาได้แชมป์ไปแล้วก็คือแฟรงก์เฟิร์ต คืนนี้เดี๋ยวเราจะได้รู้ว่าเป็นโรม่าจากกัลโช่เซเรียอิตาลีหรือว่าจะเป็นเฟเยนูร์ดจากดัชลีกนะจริงผมจำได้ว่ามูรินโญ่เคยพาแมนยูไนเต็ดเจอเฟเยนูร์ดแพ้ สี่หนึ่ง นะ แต่นั่นเป็นรอบแบ่งกลุ่มแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยปีนั้นแมนยูได้แชมป์ ปี สองพันสิบหก สิบเจ็ด ด้วยการชนะอาแจ็กซ์สองประตูต่อศูนย์นั่นเองนะครับโอ้เมื่อวานนี้ขอบคุณมากเลยนะทุกท่านครับที่ส่งข้อความกันมาแบบมหาศาล สองสามร้อย ข้อความโหจริงวันนี้เนี่ยผมได้รับข้อความมาแบบ เอ่อ หก เจ็ด หน้ากระดาษ เอ สี่ อะฮะเยอะมากๆนั่งอ่านแล้วก็แบบอื้อหือตาลายเลยนะผมอ่านข้อความนะครับผมพยายามจะเอ่อแสดงความรับผิดชอบแล้วก็ คือที่ผมมาทำ YouTube เนี่ย ผมรู้สึกว่า happy เอ่อสูสีกับการทำทีวีเลยนะ จะบอกว่าสื่อสมัยนี้มันก็มีความแตกต่างหนังสือพิมพ์มันก็ได้ความคลาสสิกใช่ไหมฮะในการนั่งอ่าน สื่อสิ่งพิมพ์มีปริ้นหมึกติดมือนิดนึงเออมันก็ได้ความ ความสมัยก่อนนะครับ ทีวีมันก็ได้ความทางการนะครับเล่าให้คนผู้ชมฟังเอ่อยังดีว่าเดี๋ยวนี้ยังมี เอส เอ็ม เอส เป็นการ interactive แต่โอ้โห YouTube กับ TikTok เนี่ยมัน happy กับการที่ได้คุยกับคนดูและผมก็ไม่อยากเอาตัวเป็นศูนย์กลางคืออย่างทีวีเนี่ยเรารับนโยบายมาจากผู้บริหารใช่ไหมครับเราก็เหมือนกับเป็น character ของช่องอะนะครับจริงๆผมอยู่ อาร์ เอส ผมว่า character หนึ่งนะถ้าใครเคยดูผมที่ ฟุตบอลลาลิก้าสเปนนะครับมาอยู่ พี พี ที วี ผมก็ต้องอีก character หนึ่งแต่ว่าพอมาอยู่หน้า จอของ YouTube TikTok มันก็เป็นตัวของตัวเองดีนะครับขอบคุณทุกข้อความผมเพราะฉะนั้นผมจะไม่ไม่ไม่ทิ้งข้อความคนดูเลยนะผมก็นั่งอ่านหมดนะครับเนี่ยนั่งอ่านทุกข้อความเลยจากคุณ เอ่อโอ้โหจากคนเอ่อแฟนฟุตบอลชาวลาวเยอะมากเลยนะกราบขอบพระคุณที่มาดูเรา นะครับ จนมีความรู้สึกว่าอยากจะต้องเอาอะไรมา แจกคนดูอีกสักรอบหนึ่งนะครับขอบคุณมากๆเลยนะฮะอย่างพูดถึงข้อความนิดนึงแล้วกันนะครับเอ่อ คุณ ไลมาหรือเปล่า อาร์ วาย โอ ชีเซนนะครับตอนนี้รายการดูสมุทขึ้นเยอะเลยครับน้องป๊อปขอให้ช่องดังๆยิ่งขึ้นไปครับเป็นช่องที่รับฟังอ่านคอมเมนต์และปรับปรุงเพื่อผู้ชมต่อไปขอบพระคุณมากๆเลยครับผมไม่อยากเอาตัวเองเป็นเป็นที่ตั้งไงผมอาถามคนดูเลยเอายังไงเอาประชามติมาแล้วเดี๋ยวผมจะทำตามเพราะว่าทีวีเนี่ยผมทำตามนโยบายแล้วไง YouTube ผมอยากเอาใจคนดูเต็มที่ คุณอยากดูแบบไหนบอกผมมาเดี๋ยวผมจะเป็นแบบนั้นให้ซึ่งทุกคนก็เคาะมาว่าช่วงแรกอยากให้พูดถึง Big News อยากให้พูดถึงข่าวประจำวันใหญ่ๆช่วงที่สองอาจจะขายสปอนเซอร์ขายไปของดีก็บอกกันมาก็ไปอุดหนุนเขาหน่อยแล้วกันนะครับเพราะว่าเราทำ YouTube จริงๆเราก็มีต้นทุนที่ต้องจ่ายนะครับก็คือมันต้องมีคนหาข้อมูล คนตัดคนทำกราฟิกนะครับมีทีมงานพอสมควรเลยครับถ้าชิ่งช่องใหญ่ๆเนี่ยมีเป็นห้าสิบคนผมเนี่ยสิบคนก็จะต้องมีเงินที่ต้องจ่ายลูกน้องเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อเดี๋ยวนี้เขาก็อุดหนุนการดูช่องทีวีกันไม่ใช่แค่จ่ายเปย์ทีวีใช่ไหมครับอย่าง YouTube เราดูฟรีเพราะฉะนั้นก็อุดหนุนสปอนเซอร์ที่เขามาสนับสนุนเราแล้วกันนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับอ่ะไปเริ่มเรื่องใหญ่กันเลยดีกว่าครับวันนี้เรื่องใหญ่ของวงการฟุตบอลก็คือเรื่องของเยอร์เกนคล็อปที่ได้ผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมสองสถาบัน ได้ทั้งในการโหวตของ ผู้จัดการทีมด้วยกันเอง แล้วก็การที่ แอล เอ็ม เอ Manager ก็คือเป็นผู้จัดการทีมสถาบันแบบยิ่งใหญ่เลยครับเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันมามอบด้วยตัวเองนะครับซึ่ง มีแคนดิเดตห้าคนในการเข้ามาสู้เป๊ป นะครับคล็อป เอ่อโทมัสแฟรงค์ของเบรนท์ฟอร์ด ปาทริกเวียร่าแล้วก็เอ็ดดี้ฮาวของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเยอร์เกนคล็อปก็เอาชนะไปซึ่งสิ่งที่เป็น Talk of the Town มากที่สุดตรงนี้ต้องเล่าเลยเพื่อไม่ให้คุณตกข่าวนะครับก็คือ ระหว่างที่ถ่ายรูปกันครับเฟอร์กี้ก็พูดอะไรบางอย่างกับเยอร์เกนคล็อปซึ่งหลังจากนั้นครับนักข่าวก็ออกมาเปิดเผยว่าเฟอร์กี้บอกมันเจ็บปวดมากเลยนะที่นายเนี่ยทำได้อย่างยอดเยี่ยมจริงไอ้สิบสองปีก่อนหน้านี้เนี่ยได้คุยกันและเฟอร์กี้บอกว่าคล็อปนายเลือกทีมจากประวัติศาสตร์ ของเขาเลือกแต่ History Club ก็คือลิเวอร์พูลนะครับเฟอร์กี้บอกว่ารู้อย่างนี้ถ้าคิดว่าคล็อปจะมาแบบเป็นคู่แข่งแมนยูขนาดนี้เนี่ยผมแนะนำให้ เยอร์เกนคล็อปคุมสคันท็อปยูไนเต็ดไปดีกว่านะครับคนก็ห่างกันทั้งทั้งทั้งฮอเลยนะครับแหมก็สุดยอดจริงๆนะครับมีจังหวะหนึ่งที่ เฟอร์กี้จะเดินออกไปแล้วคล็อปก็คล้องมือมาบอกว่าถ่ายรูปด้วยกันนะครับก็เป็นช็อตที่น่ารักและเป็นข่าวใหญ่ที่สุดของวันนี้เลยนะครับนอกเหนือจากนั้นเออร์ลิงฮาแลนด์มาเรียบร้อยแล้วนะครับรอเปิดตัวอย่างเป็นทางการกับแมนเชสเตอร์แมนเชสเตอร์ซิตี้เห็นไหมครับไทม์ไลน์ก็จะชัดเจนมากๆเลยนะครับซึ่งบอร์ดบริหารของซิตี้บอกว่าฮาแลนด์เนี่ยมาเพื่ออยากได้ trophy ไม่ได้มาเพราะเงินห้าสิบเอ็ดล้านปอนด์เงินที่แมนซิตี้จ่ายให้กับดอร์ทมุนด์ก็ไม่ได้เยอะค่าเหนื่อยฮาแลนด์จริงๆแค่นี้สบายมากน้อยกว่าเอ็มบัปเป้ต้องเยอะนะครับแล้วก็ทีมชาติอังกฤษเลือกสองนักเตะใหม่เข้ามาติดซึ่ง ไม่น่าจะเคยติดเลยทั้งจาร์ลอตโบเว่นของเวสต์แฮมเหมาะสมมากแล้วก็เจมส์จัสตินของเลสเตอร์จริงๆตอนนี้เลสเตอร์อยู่ที่เมืองไทยนะไม่ค่อยมีใครรู้นะฮะ เอารูปให้ดูสองรูปแล้วกันลองขึ้นมาดูเลสเตอร์อยู่ไปเยาวราชมานะครับอย่าไปบอกใครนะว่าดูจากช่องเรานะครับอ่ะนั่นคือข่าวใหญ่ๆสุดๆเลยก็คือเรื่องของเยอร์เกนคล็อปแล้วก็ฮาแลนด์มาแล้วประมาณนี้นะครับ Big News จบไปช่วงหน้ามาติดตามเรื่องของสิ่งที่ผมจะพูดถึงครับก็คือถ้าหากเราจะพูด ทีมที่สาม เป็นม้าตัวที่สามจะสู้กับซิตี้กับลิเวอร์พูลเนี่ยมันก็ยังไม่ใช่แมนยูไนเต็ด มันก็ยังไม่ใช่อาร์เซนอลและเอาจริงๆมันก็ยังไม่ถึงกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ม้าตัวที่สามที่เราต้องจับตามองในฤดูกาลหน้าคือสิงโตน้ำเงินขามเชลซีล่าสุดเขาได้เงินก้อนระดับสองร้อยล้านปอนด์และรวมกับทูเคิลประธานคนใหม่ก็กำลังจะได้ approve จากพรีเมียร์ลีกเรียบร้อยแล้วเมื่อตอนเย็นๆที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นเชลซีเป็นทีมที่น่ากลัวมากเขาจะเสริมใครในสองร้อยล้านปอนด์ไปติดตามครับ เมื่อวานนี้นะครับมีคนเข้าไปอุดหนุนพีรดาออร์แกนิกเซรั่มเซรั่มหน้าใสกันเยอะมากๆเลยสปอนเซอร์เขากล่าว คำว่าขอบคุณมากๆเลยนะครับมาวันนี้ครับนอกเหนือจากของดีราคาถูกที่เราจะมานำเสนอในช่วงที่สองแล้วนะฮะวันนี้ฮะเป็นข่าวดีสุดๆเลยเพราะว่าคุณกวางธนกฤษครับผู้บริหารที่เอา เอ ที เค มาจัดจำหน่ายให้กับคุณผู้ชมช่องของเราป๊อปวีระพลในราคาที่โคตรถูกแล้วนะครับวันนี้ เขาแจ้งมาว่าถ้าหากคุณผู้ชมอยากมีอาชีพเสริมนะครับในช่วงเศรษฐกิจข้าวยากหมากแพงแบบนี้น้ำมันโคตรแพงขนาดนี้นะครับคุณทำอาชีพเดียวไม่พอแน่นอนนะครับถ้าใครอยากเป็นตัวแทนจัดจำหน่าย เอ ที เค ในประเทศไทยโอ้โหเขารับครับรอบนี้ คุณลองคิดดูครับณตอนนี้นะครับถ้ามันเป็น real time business นะครับขายของมันต้องขายต้องตีตอนร้อนนะฮะใครอยากเป็นตัวแทนจัดจำหน่าย เอ ที เค นะครับยี่ห้อ Hip Biotech นะครับ เพื่อหารายได้เสริมโดยที่ไม่ต้องตุนของเขาเรียกว่าอะไรนะไม่ต้อง drop ship อะ ไม่ต้องไปซื้อลงทุนเยอะๆมาลองติดต่อสอบถามเขาดูว่าเป็นตัวแทนจำหน่าย เอ ที เค ยังไงที่เบอร์นี้ได้เลยขอบคุณคุณกวางธนกิจมากนะครับที่เปิดโอกาสให้คนช่องของเรามีอาชีพเสริมมากขึ้นนะครับอ่ะลองติดต่อเข้าไปได้เลยส่วนของที่ฝากขายก็แน่นอนครับเขาบอกว่าไอตัวน้ำลายเนี่ยขายดีมากๆเลยนะครับตัวสีม่วงเนี่ย นะครับเพราะฉะนั้นครับ ขอเพิ่ม โอกาสให้คนในการซื้อที่ตรวจ เอ ที เค Hip Biotech ตัวน้ำลายในราคา สามสิบเก้า บาทจนถึงสิ้นเดือนนี้เลย flagship วันแรกหมดเกลี้ยงวันที่สองเมื่อวานขายสองวันก่อนขายดีมากให้จนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ในราคา สามสิบเก้า บาทนะครับถ้าสั่ง ยี่สิบ ชุดส่งฟรีถ้าน้อยกว่านั้นไม่มีขั้นต่ำเหมือนกันก็ยังขายกล่องละ สามสิบเก้า บาทแต่ว่าต้องเสียค่าส่งเองนะครับขอบคุณมากเลยนะครับย้ำคุณผู้ชมเลยนะครับใครอยากจะเป็นตัวแทนจัดจำหน่ายหารายได้เสริมนะตอนนี้ตอนนี้มีอาชีพเดียวไม่พอหรอกครับ ให้นึกไว้ว่าเวลาเรามีอาชีพนะครับเรามีอยากมีไฟดวงเดียวในห้องของเราเพราะเวลาถ้าไฟมันแตกปุ๊บห้องมันจะมืดเรามีรายได้เสริมมันเหมือนกับไฟหลายๆดวงในห้องครับอาจจะไฟดวงใหญ่หน่อยดวงเล็กๆอีก สองสาม ดวงมีเทียนเวลาที่ไฟมันดับมันยังยังคงมีแสงสว่างอยู่เพราะฉะนั้นควรจะต้องมีอาชีพเสริมไว้อยากขาย เอ ที เค เป็นตัวแทนจัดจำหน่ายยี่ห้อนี้โทรหาคุณเบล คุณเบลเป็นผู้ช่วยของคุณธนกฤษ ที่เบอร์นี้ได้เลยหรือว่า ไลน์ แอท ไอ พี โอ แปด ผมไม่รู้รายละเอียดขนาดนั้นลองติดต่อสปอนเซอร์เขาดูขอบคุณมากๆเลยครับที่ทำให้คนได้โอกาสหาเงินจริงๆผมก็อยากทำนะ <laughs> อ่ะไปลุยกันเลยครับวันนี้ผมจะพูดเรื่องของสิงโตที่ต้องทางเชลซีนะครับเพราะถ้าเราจะหาทีมที่สามในการเป็นคู่แข่งของลิเวอร์พูลและแมนซิตี้เนี่ยก็ยังคงมองว่าทีมของเราอย่างแมนยูไนเต็ดยังคงห่างไกลมากๆนะครับอาร์เซนอลก็ยังคงเป็นทีมเด็กจริงๆผมหวังคอนเต้เอาไว้พอสมควรนะจริงๆวันนี้อยากพูดเรื่องคอนเต้ด้วยนะเพราะว่าได้งบหนึ่งร้อยห้าสิบล้านปอนด์แต่ว่าเชลซีมันเป็นข่าวที่ค่อนข้างใหญ่เพราะว่า ท็อดโบลี่ครับได้รับการ approve จากพรีเมียร์ลีกรัฐบาลรัฐบาลอังกฤษแล้วนะครับว่าเขากำลังจะได้เป็นเจ้าของคนใหม่อย่าง Official อย่างเป็นทางการ เพราะฉะนั้นครับเขาก็ประกาศเลยครับว่าเห็นแมนซิตี้เป็นแชมป์แบบนั้นเห็นลิเวอร์พูลสู้กับเป๊ป กวาร์ดิโอลาได้แบบนั้นครับเยอร์เกนคล็อปเชลซีจะไม่น้อยหน้าครับจะให้เงินโทมัสทูเคิลระดับ สองร้อย ล้านปอนด์นะฮะในการช้อปปิ้งผู้เล่นครับโอ้โหนี่ขนาดเชลซีเนี่ยเอาจริงถ้าเราไปดู squad ทีมนะครับสิงห์บลูเป็นทีมที่ค่อนข้างใหญ่มากๆเลยนะครับมีนักเตะหลายคนที่ทูเคิลเองก็ไม่ได้ซื้อมันซื้อมาตั้งแต่ยุคของแฟรงค์แลมพาร์ดไล่ยาวเป็นหางว่าวแล้วเป็นนักเตะที่แบบเอาจริงเกรดแบบเป็นตัวจริงทีมอื่นได้อย่างสบายๆเลยนะครับทีเนี้ยมีงบประมาณอีกสองร้อยล้านปอนด์แล้วเนี่ยทูเคิลจะทำยังไงเอาจริงๆถามว่า คนที่ชมทูเคิลเองก็เยอะมากๆเพราะว่าปีแรกฤดูกาลที่แล้วแทนแลมพาร์ดเขาก็เข้าชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเลยแล้วก็เป็นแชมป์ ยู ซี แอล ชนะแมนซิตี้มาฤดูกาลนี้เต็มๆหนึ่งซีซั่นเข้าชิง ปีที่แล้วเข้าชิง เอฟ เอ ด้วยแล้วแพ้เลสเตอร์ใช่ไหม ปีนี้ก็เข้าชิงสองถ้วยเอ่อไอ้สโมสรโลกก็ได้ไปแล้วก่อนหน้านี้แล้วก็บอล ถ้วยในอังกฤษชิงทั้งลีกครับและ เอฟ เอ ครับแพ้ลิเวอร์พูลจุดโทษว่ากันไม่ได้แต่ความเป็นจริงคือเขาก็สามารถทำให้ประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็ว อย่างไรก็ตามครับถ้าหากคุณเป็นแฟนบุนเดสลีกาคุณเป็นแฟนโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับคุณดูทูเคิลคุมทีมครับจะทราบว่าเขาเก่งบอลถ้วยแต่บอลลีกเนี่ยก็มีอะไรหลายอย่างที่เขาไม่สามารถที่จะโฮสามสิบสี่นัดของบุนเดสลีกาเอ่อบุนเดสลีกาเยอรมันโฮสามสิบแปดเกมของพรีเมียร์ลีกได้ไปไปมาๆเนี่ยถ้าเราดูจากตารางคะแนนนะครับเราจะเห็นว่าเชลซีก็ยังคงตามหลังแมนซิตี้กับลิเวอร์พูลจนจบซีซั่นเนี่ยค่อนข้างเยอะนะหลายคะแนนมากๆเลยนะครับมันก็เลยต้องมีการปรับปรุงทีมอยากเห็นทีมทูเคิลเหมือนกันว่าจริงๆแล้วเนี่ยฤดูกาลผ่านไปฤดูกาลที่สองเนี่ยถ้าหากเสริมดีๆเขาจะสู้กับเป๊ปได้หรือเปล่าเพราะว่าสมองก็ไม่ค่อยแพ้กันเท่าไหร่หรอกนะครับทีนี้ไปดูครับไอ้สามคนที่ในราคาสองร้อยล้านปอนด์เนี่ยที่โทมัสทูเคิลก็สนใจนะครับคนแรกก็คือชูคุนเด้ ชูคุนเด้กับเชลซีเนี่ยมันเหมือนอลันเชียเลอร์กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะที่มันไม่ลง ไม่สามารถที่จะลงเอยกันสักทีหนึ่งเปรียบเป็นเจ้าสาวนี่ก็คือขอขันหมากไปสามรอบแล้วก็ปฏิเสธหมดคล้ายๆเอ็มบัปเป้กับเรอัลมาดริด ใช่ไหมครับ ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สี่ครั้งที่ห้าแล้วที่เชลซีพยายามจะขอซื้อจากเซบีย่าก่อนหน้านี้ได้เตียโก้ซินวามาแล้วกองหลังตอนนี้มันจำเป็นมากเพราะว่าเชลซีเสียทั้งคริสเซนเซนให้กับบาร์เซโลนาเสียให้ทั้งอันโตนิโอรูดิเกอร์ให้กับเรอัลมาดริดแล้วนะครับแล้วก็เตียโก้ซินวาเนี่ยสามสิบแปดปีแล้วก็ต้องหาคนที่มาช่วยเขานะครับสองคนที่เชลซีหมายปองก็คือหนึ่งกุนเด้อีกครั้งหนึ่งเพราะว่าสามารถเล่น เซนเตอร์ฝั่งซ้ายฝั่งขวาได้ฝั่งขวานะครับแล้วก็อีกคนนึงก็คือโจเซฟกวาดิโอถ้าใครดูไลฟ์สิก็จะทราบดีว่ากวาดิโอเนี่ยเล่นเป็นเซนเตอร์ฝั่ง เท้าซ้ายอยู่แล้วนะครับเล่นบอล ตัวสูงๆเข้าบอลใช้ได้ครับ แต่ทางบอลก็ไม่ได้ดีอะไรเท่าไหร่นะครับแต่เชลซีเนี่ยไปสนใจของคนนี้เพื่อที่จะให้เป็นทรงใหม่ก็คือเตียโก้ ซินวานะครับเอ่อทางฝั่งของซ้ายก็เป็นกวาดิโอขวาเป็นชูกุนเด้ซึ่งเอาจริงๆถามว่าสองคนนี้ใช้เงินระดับเท่าไหร่ผมว่าไม่เกินแปดสิบล้านปอนด์ก็น่าจะได้นะครับกับงบประมาณสองร้อยล้านที่ท็อตโบลี่ให้เชลซีมาเนี่ยสองคนแปดสิบ ชูกุนเด้น่าจะห้าสิบกวาดิโอไม่เกินสามสิบไลฟ์ซิกก็ปล่อยแล้วนะครับก็จะได้มาสองคนนี้ทีเนี้ยชื่อที่สามครับที่เพิ่งจะมาเมื่อบ่ายนี้เองครับก็คือราฮีมสเตอร์ลิงครับหลังจากที่สเตอร์ลิงเองยังเหลือสัญญากับแมนซิตี้แค่หนึ่งปีซิตี้เนี่ยเขาเป็นคนไม่ค่อยง้อ โดยเฉพาะเป๊ป ถ้าใครอยากไป มีเปิดโอกาส ทีมมาจีบราคาไม่น่าเกลียดปล่อยเลยนะครับเช่นเฟรานตอเรสเฟรานตอเรสเนี่ยเป๊ปกวาร์ดิโอลาซื้อมาเพื่อมาแทนกุนเกโรนะครับเล่นแล้วไม่ค่อย work เท่าไหร่ก็มียิงประตูได้บ้าง มีช่วงฝืดบ้างพอบาร์เซโลนาติดต่อมาขายเลยครับแล้วไม่แคร์ด้วยว่าไม่มีหน้าเป้าก็ใช้เชซุสบ้างใช้ฟิลโฟเดนมาเล่นบ้างใช้ริยาดมาเลสฟอร์นายบ้างอิลคายกุนโดกันบ้างนี่ล่าสุดขณะอิลคายนะครับที่เป็นคนที่สำคัญมากๆของเป๊ปเป็นคนเปลี่ยนเกมนัดสุดท้ายของฤดูกาลถูกไหมครับก็แทบจะชัวร์ๆแล้วว่าออกจากเรือใบสีฟ้าแน่นอนและจะนับภาษาอะไรกับลาฮิมสเตอร์ลิงที่จริงๆแล้วก่อนนี้ก็มีปัญหากับเป๊ปกวาร์ดิโอลามาสองครั้งโดนต้นซีซั่นนี่คือโดน drop เลยนะครับและเหลือสัญญาอีกหนึ่งปีล่าสุดเนี่ยเชลซีก็สนใจครับว่าจะไปขอดึงมาเพราะว่ามัน ในสัญญาที่มันเหลือปีนึงเนี่ยสเตอร์ลิงเป็นคนอังกฤษถ้าไม่อยากย้ายไปลีกอื่นก็มาเล่นในลอนดอนไหมเชลซีสนใจมากนะครับก็มีสามคนณตอนนี้ แต่ทีนี้สิ่งที่ต้องแก้ก็คือ ชื่อที่เขาจะต้องเอาออกจากทีมเนี่ยมันมียาวเป็นหางว่าวเลยนะครับเพราะว่า ก่อนหน้านี้จอร์จินโญ่กับเอ็นโกโลกองเต้ก็เหลือสัญญากับเชลซีแค่หนึ่งปีเหมือนกันสามคนเมื่อกี้เราพูดถึงเชลซีต้องซื้อเข้านะครับแต่อีก สองสาม คนเนี่ยเราพูดถึงว่าจะต่อสัญญาไหมถ้าไม่ต่อจะขายหรือเปล่าคนแรกก็คือกองเต้ก่อนหน้านี้ที่นำเสนอไปใน TikTok ก็คือแมนยูเนี่ย ยุคเทนฮากนี่คือสามสิบเอ็ดปีไม่สนเลยนะครับกองเต้คือคนที่เป็นมิสเตอร์แชมเปี้ยนอยู่แล้วอยู่ที่ไหนก็ได้แชมป์ก็เลยอยากจะได้กองเต้เข้ามาเสริมทีมแต่ว่าพอเชลซีรู้ก็บอกปฏิเสธแล้วก็พยายามจะต่อสัญญาแต่ณตอนนี้สัญญาก็ยังไม่คืบหน้ารวมถึงจอร์จินโญ่เองด้วยที่ฤดูกาลนี้ก็โดนวิจารณ์เยอะเรื่องการพลาดจุดโทษบ่อยแล้วก็มียูเวนตุสจีบมาจะกลับไปเล่นที่ที่เซเรียอิตาลีหรือเปล่าสองคนนี้เชลซีก็ต้องแสดงเจตนาชัดเจนว่าจะต่อสัญญาหรือไม่เพราะว่าเหลืออีกแค่หนึ่งปีเท่านั้นและเป็นกระดูกสันหลังกองกลางจริงๆกระดูกสันหลังของทีมก่อนหน้านี้ก็เป็นกองเต้เป็นทางฝั่งของจอร์จินโญ่โควาซิชใช่ไหมครับฤดูกาลนี้มีเพิ่มเข้ามาก็คือโรเบร์ตลอฟตัสชีกนะครับสองคนนี้เราก็ต้องมานั่งดูอีกทีนี้มันก็จะมีอีกสามคนที่ อนาคตไม่ค่อยแน่นอนอยู่ก็ได้ไปก็ได้หนึ่งทีโมแวร์เนอร์แวร์เนอร์เนี่ยไม่ค่อยได้ลงตัวจริงฤดูกาลที่ผ่านมาท้ายๆเพิ่งจะมาเป็นตัวจริงแบบชัวร์ๆเพราะว่าก็ได้รับคำชมเยอะว่าถึงแม้จะยิงประตูไม่ได้แต่ก็เปิดทางให้ลูกากูทำประตูได้เปิดทางให้ไคฮาวเวตได้เล่นคู่กับไคฮาวเวตดีและเป็นคนเยอรมันด้วยกันแต่ก็ จริงๆก่อนหน้านี้ดอร์ทมุนด์จีบแต่ดอร์ทมุนด์ไม่เป็นไรได้ตัวแทนของเออร์ลิงฮาแลนด์ไปแล้ว แต่ก็มีกระแสจะออกจากสแตมฟอร์ดบริดจ์ตลอดเวลานอกเหนือจากติโมเวร์เนอร์อีกคนนึงก็คือคริสเตียนพูลิสิตครับพูลิสิตเองเนี่ยแทบจะไม่ได้เป็นตัวจริงแบบถาวรเลยอะสำรองบ่อยมากนะครับและเจ็บบ่อยพูลิสิตเนี่ยผมกำลังมองว่าเขาคล้ายๆเตียโก้คันตาร่านะครับคือมาเล่นในลีกอังกฤษแล้วโดนกระแทกโดนอะไรแล้วเจ็บยาวกระดูกเปราะมากนะครับคนที่สามก็คือฮาคิมซีเยกซีเยกนี่ก็เป็นคนที่หนึ่งในแก๊งขี้งอนกับลูกากูเลยนะครับคือไม่ได้ลงสนามมีปัญหาอะไรหน่อยก็กระทบต่อฟอร์มการเล่นค่อนข้างเยอะเพราะว่าเชลซีตัวผู้เล่นเยอะมากนะครับซ้ายขวานี่คือมีเต็มไปหมดเลยนี่เรายังยังไม่พูดถึงลูกากูเลยนะครับที่จะเอายังไงต่อนะครับนั่นก็คือสามคนที่เชลซีต้องตอบคำถาม นอกเหนือจากจอร์จินโญ่กับกองเต้ก็คือสามคนนี้ว่าจะให้อยู่ต่อไหมเพราะว่า squad ทีมมันใหญ่มากถ้าซื้อนักเตะเข้ามาก็ต้องมีคนมีการผ่องถ่ายออกไป อีกสองคนเชื่อว่าสองคนนี้แฟนสิงห์บลูและก็สโมสรเนี่ย ไม่อยากเสียไปแน่ๆก็คือลิสเจมส์กับ เมสันเมาส์เขาเป็นเด็กปั้นของสโมสรเลยเมสันเมาส์ในตอนแรกโดนแซวว่า เป็นเด็กแลมพาร์ดเด็กเด็กเส้นสุดท้ายโอ้โหทุกคนเห็นหมดว่าเขาเก่งแค่ไหนแม้ว่าโอเคเขาจะพลาดจุดโทษแล้วก็เป็นตัวไม่นำโชคในเวมบลีย์ก็ตามทีแต่อย่าลืมนะครับลิสเจมส์กับเมสันเมาส์เนี่ยเป็นสองคนที่ค่าเหนื่อยน้อยที่สุดนะครับเมสันเมาส์รู้สึกได้ เจ็ดหมื่น ลิสเจมส์ได้แค่ หกหมื่น นะครับเพราะว่าเป็นดาวรุ่งขึ้นมาแต่ก็เชื่อว่าเชลซีสองคนนี้คงไม่ปล่อยให้หลุดมือเพราะไม่งั้นก็คง โดนแฟนบอลถล่มยับแน่นอนยังไงก็ต้องต่อสัญญาออกไปให้ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเชลซีก็ถือว่าค่อนข้างแข็งแกร่งทีเดียวนะครับถ้าหากว่าไอ้สองร้อยล้านปอนด์เนี่ยแลกมาด้วยสามคนเป็นอย่างน้อยและโอ้โหมันยังมีอีกหลายคนที่เขาสามารถช้อปปิ้งได้ มือของทูเคิล ไม่แพ้ไปโปรดิวเซอร์และเยอร์เกนคล็อปถ้าหากได้ สถานการณ์ของเชลซีนิ่งๆกลับมาฤดูกาลนี้ต้องยอมรับนะครับเป็นใครก็สั่นนักเตะใครไม่เซ็งบ้างครับโอ้โหทีมโดนรัฐบาลอังกฤษกดดันโดนจะโดน ยึดแต้มตัดแต้มบ้างจะโดนตัดไปให้พ้นลีกบ้างมันกระทบจิตใจอยู่แล้วแม้ว่าเชลซีจะไม่ออกไม่เคยออกพูดก็ตามทีลองให้ซีซั่นหน้าประธานสโมสรอยู่ปุ๊บการซื้อขายทีมจบเรียบร้อยได้เงินมาเสริมทัพก็น่าสนุกนี่จะเป็นม้าตัวที่สามของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกแน่นอนต่อจากซิตี้ลิเวอร์พูลก็ต้องเป็นเชลซีและค่อยมาดูกันว่าคอนเต้กับสเปอร์จะทำได้ดีได้ดีแค่ไหนนะครับย้ำอีกครั้งว่าสามคนที่ทูเคิลตอนนี้สนใจก็คือชูฮุนเด้ เตียเอ่อทางโจซิป กวาดิโอและลาฮีมสเตอร์ลิงขึ้นมานะครับส่วนคนที่ต้องขายออกไปหรือว่าต้องเคลียร์อนาคตให้ชัดเจนก็คือจอร์จินโญ่กองเต้ตีโบแวนเนอร์ฮาคิมซีเยกแล้วก็คริสเตียนพูลิสิตแต่เชื่อว่าลิสเจมกับเมสันเมาท์ไม่น่ามีปัญหายังไงก็จะต้องต่อสัญญาอยู่แล้วจริงๆมันมีอีกสองรายชื่อนะครับที่เป็น short shortlist สำรองหากว่าไม่ได้คุนเด้กับกวาดิโอก็คือเปาตอเรสจะต้องแย่งกับแมนยูแล้วก็โคเซ่คิมิเนสของแอตเลติโกมาดริดนี่ก็เป็นกองหลังที่เชลซีต้องเสริมอยู่แล้วเชลซีข้างหน้าเขาเยอะแต่กองหลังเนี่ยหายไปสองคนก็คือคริสเตนเซนกับทางฝั่งของลูดิเกอร์โหยิ่งโดยเฉพาะลูดิเกอร์นี่คือมันเสียหายมากนะครับก็ ลองดูครับว่าเชลซีจะเป็นม้าตัวที่สามได้หรือไม่นะครับอ่ะช่วงสุดท้ายมาอ่านข้อความกัน ข้อความเยอะมากๆเลย ผมเริ่มจากคุณ ชิราพัฒน์แล้วกันครับผมว่าคล็อปเก่งกว่าเป๊ปเป๊ปโชคดีที่ทีมมีเงินเยอะซื้อตัวไปดี แต่คล็อปพัฒนาทีมพัฒนาผู้เล่นผมหวังว่าเทนฮากจะเก่งเหมือนคล็อปจะสร้างแมนยูและสร้างผู้เล่นให้กับแข็งให้แข็งแกร่งก็จริงครับเพราะว่าเป๊ปเนี่ยมีเงินทุนมหาศาลมากๆเลยนะครับ เอ่อคุณ ไอ เอ็ม ซี Super Hero Noob บอกมองไปไม่มีใครเหมาะกับกัปตันเท่ากับดาบิด เด เค อาร์ ที่สุดแล้วคนโหวต เด เค อาร์ เยอะมากนะครับเมื่อเมื่อวานนี้ที่ บอกว่าเราควรให้ใครเป็นกัปตันทีมนะครับเพราะว่ามันอาจจะมีการเปลี่ยน เปลี่ยนกัปตันทีมออก คุณเบิร์ดสองเอี่ยวห้าบาทบูโน่ต่อให้เก่งเคยแบกทีมขนาดไหนถ้ายังจ่ายบอลแบบเสียและเวลาได้บอลยังช้าแบบนี้ยังไงก็สำรองช่วงนี้โดนด่าเยอะมากๆเลยนะครับ เอ่อคุณสกายแจ้งรักษาบอกโรนัลโดกับเดแคร์เท่านั้นที่เหมาะสมกับกับกัปตันทีมนะครับอ่า ไหนดูข้อความนี้หน่อยสิ เออผมว่าเป๊ปก็ปรับตัวเหมือนกันเพราะเป๊ปใช้แต่เบอร์เก้าไม่มีศูนย์หน้าชีพฮาแลนด์มาดี หรือ เป๊ปก็พูดยากเพราะซาลาตันเล่นยังโดนดองไม่เข้าแผนเป๊ปเลยอันนี้ก็จริงนะอือ อืม กำพลน้ำดอกไม้ ซี อาร์ เซเว่น ครับคือดีแท้สั่งงานให้ทุกคนครับโอเคเฮ้ยคุณประจักษ์วัยพันธาบอกพี่ป๊อปครับพีระดายังเปิดรับตัวแทนอยู่หรือเปล่าครับน่าจะยังเปิดอยู่นะครับอ่ะลองติดต่อไปที่ เอ่อไลน์กับเบอร์โทรของคุณเน็ตแล้วกันนะครับอ่ะเพิ่มให้ขออนุญาตแทรกหน่อยนะครับ คุณลำทัวริงกรณีเอ็มบัปเป้ผมคิดว่าอีกสามปีเขาจะย้ายไปมาดริดดูกรณีโรนัลโดสิย้ายไปมาดริดตอนยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าตอนนี้เอ็มบัปเป้ยี่สิบสามข้อนี้จริงมากวันนี้ผมพูดในสปอร์ตคอร์เนอร์เขาฉลาดเขาอยู่กินเงิน เอ่อเปเช่สามปีเขาก็ไปมาดริดก็ได้ไม่เห็นเป็นอะไรเลยนะครับเอ็มบัปเป้เป็นเด็กฉลาดมันมีกุนซือที่เก่ง มันต้องมีคนปรึกษาที่ดีมากนะครับคุณเจตนิพัฒน์ผมผมอยากให้เดคาเป็นกัปตันทีมครับผมคิดว่าเขาเหมาะสมที่สุดณเวลานี้จริงๆทุกคนเนาะรักเดคาเนาะ คุณณัฐประพัฒน์บอกไม่รู้ผมเป็นคนเดียวหรือเปล่านะในใจลึกๆของผมผมว่าเทนฮากจะพาแมนยูคว้าหนึ่งแชมป์ไม่เกิน สองสาม ปีถ้วยอะไรก็ได้ครับโอสาธุนะครับ เอ้ยคิดแล้วก็เครียด เออ คุณสุชาติบอกผมว่าเทนฮากจะมอบกัปตันทีมให้โรนัลโด้ครับแม็กไกวร์คงไม่เหมาะในสไตล์เทนฮากแน่ๆครับผมก็เชื่อว่าเขาคงเปลี่ยนจากแม็กไกวร์จริงไม่น่ามันจะกลายเป็นการสร้าง era ใหม่ได้ยังไงแต่ว่าเมื่อวานผมก็พิมพ์ข้อความไปใน YouTube และ pinpoint ว่าการเลือกกัปตันทีมมันโชว์วิสัยทัศน์ของเขาได้เลยว่าเขามองอนาคตกับแมนยูไนเต็ดยังไงให้จับตามองให้ดีนะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับช่วงท้ายย้ำคุณผู้ชมอีกทีนึงครับใครอยากมีรายได้เสริมนะครับทำงานออฟฟิศไปด้วยนะครับแล้วก็อยากขายของซึ่งตอนนี้ เอ ที เค มันขายดีมากๆทุกหน่วยงานต้องต้องใช้โรงเรียนก็ยังต้องตรวจสัปดาห์ละสองครั้งนะครับคุณกวางธนกิจซีองอินเตอร์พรีเมียมเขาเป็นตัวแทนจัดจำหน่ายฮิปไบโอเทคยี่ห้อ เอ ที เค ระดับ ประเทศนะครับเขาเปิดโอกาสให้คุณผู้ชมเป็นตัวแทนในการจัดจำหน่ายนะครับโดยไม่ต้องสต็อกของสนใจอยากหารายได้เสริมติดต่อไปที่เบอร์นี้ได้เลยแล้วก็ ไลน์ แอท ไอ โอ แปด หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับส่วน ตัวใครที่ไม่ได้อยากเป็นตัวแทนจัดจำหน่ายหรือว่าอยากอุดหนุนซื้อนะครับตัวน้ำลายสามสิบเก้าบาทขยายโปรโมชั่นให้ถึงสามสิบเอ็ดพฤษภาคมนะครับซื้อ ยี่สิบชุดส่งฟรีแต่ถ้าซื้อน้อยกว่านี้ก็ออกค่าส่งหกสิบบาทนะครับอ่ะประมาณนี้ขอบคุณมากครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันสวัสดีครับคืนนี้โรม่าเป็นแชมป์แบบไม่เสียประตู